เองแล้วเมื่อยเว้ย จะใส่เกลือไว้คือเค็มค่ะ
ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา ใส่ชูรส
บ่แม่นลาวใส่มาแต่แล้วพุ้นบ่
ก็ชิมอยู่ซื่
อ จังว่า
แต่ว่าปลาคือบ่คือปลา
ผสมบ้าง เค็ม
ก้างปลาทอด ไม่หนัง โอ้ย
มันเป็นคือบ่มีหนัง
อ้าว เอาไม่เอาเห็นนะ
มันเป็นปลาส้มบ่ ปลาส้มทอด
ปลาส้มทอด
แม่
คั่วจิหล่อตำบักหุ่ง ใส่ไข่
เจ้าเห็นลาวอยู่บ่ ยายหวานน่ะ
เห็น
ลาวว่าจั่งใด
ลาวถามว่าอาหนุ่มตำบักหุ่งบ่ คันตำลาวสิมากินนำ <laughs> ข้อยว่าอาหนุ่มบ่ได้ตำ เจ้าแล้วสิตำ
อาสลาก็โทรมา
โทรมาหยัง
ปลาเขาจักโตเถอะ มื้ออื่นลาวจะมา
ปลาหยัง
ปลาเจ้าว่าจะมาเผา
เอ้า เจ้าคือฮู้
เขาบอกว่าเอาสองโต
เจ้าคือบ่เอาสามเผื่ออาหนุ่มนำ
อีหยัง
ปลา
ปลาอยู่ไส
คนละโต
ฮะ
สั่งเขา
ว่าเหยียบหลังกันเลย
สิได้เอาออก จักตัวนี้ง่ายเท่าไหร่
แฮงย่างโซซักโซเซเนาะ
มักตัวนี้ก่อน โอ๊ย
เหยียบอันนี้มันฮ้อนนี่ นี่ นี่ เบิ่ง ลงจะฮ้อน
ข้าวสอบนี่เหนียว ข้าวสอบนี่
มันอ่อนเนาะ
ขนาดข้าวเย็นบ่ได้อันนั้นก็ยัง สงสัยข้าวลีนก
เอางาน
เอามาส่ำกินหรือมาอะไร
ก็มาส่ำกินตั๊ว
ข้าวเย็นยังหลายเมื่อคืน
มันเคยกินข้าว
นี่อันนี้แฮงคักแล้วนี่ <laughs> พวกเด็กน้อยบ่กินฮอดข้าว
มักคักเนาะ
ข้อยคืออยากมื้อคืนข้อยนอนเลย ตั้งแต่ทุ่ม 1
เก็บมือกัน
ต้มน้ำปลาร้าใส่ข้าวปุ้น
ตี 5
ตื่นเสียงเหนียว